น้ำแดงคือเหมือน Ida แกะรอย Ida มาทุกอย่าง
หมากูไม่น่าจะมาอยู่กับทุกคนได้
เว้สุยอนน่ะ นมข้าวคือคุณหนู คือลูกแบบราชนิกูล
ลูกคุณลูกคุณหนูดิโอ
ปกติ
อุ้ยน่าเกลียดอ่ะ
ไปบอกใครอะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรา
พบกับพวกเรา Friendship
Friendship Hi อุ้ย กูมองอันนั้นอีกแล้วอะ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรนะกูก็มองเหมือนกัน
วันนี้เรามาในหัวข้ออะไรคะ
สัตว์เลี้ยงที่น่ารักเอ้ย
รีบ
อ่า
วันนี้เราจะมาพูดเรื่องสัตว์เลี้ยงของพวกเราเพราะว่าแต่ละคนก็มีสัตว์เลี้ยงเหมือนกันหมดเลยเอ้ยเออ
อืม เรามีสัตว์เลี้ยง
ใช่แต่ไม่เหมือนกัน
กันทุกคน
เออ
ก็คือคลิปนี้เนี่ยอยากจะให้ทุกคนแบบที่กำลังลังเลว่า
เอเลี้ยงดีไหมไม่เลี้ยงดีไหมเลี้ยงแล้วจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
อืม เออ
จะได้มารู้กันนะคะว่าสุดท้ายแล้วการมีสัตว์เลี้ยงมันดีจริงหรือเปล่า
อุ้ยเราดูเป็นช่องน้ำดีสุดๆเลย
แน่นอนอยู่แล้วเพิ่งคิดได้เมื่อกี้แหละประโยคเมื่อกี้
สุดยอด
อ่ะอย่างของ Ida ตอนเนี้ย Ida มีน้องน้ำแดง เวลาพูดเรื่องน้องน้ำแดงเราจะทำเสียงปกติไม่ค่อยได้
อืม
แค่แค่น้ำแดงแดงฟันมันก็แดง
โอ๊ยจริงเหรอ
กูต้องทำบ้างเลย
Ida จะมีน้องน้ำแดงอยู่หนึ่งตัวเป็นชิวาวาเรียกว่าเป็นหมาตัวแรกที่เลี้ยงตั้งแต่แรกมาเองโดยฟูมฟักอะเพราะว่าก่อนหน้านี้เลี้ยงหมามาตลอด แต่ว่าจะเป็นเลี้ยงแบบว่าคุณแม่เลี้ยงตั้งแต่เกิดมาคือที่บ้านเลี้ยงหมามาตลอด แต่ว่าของน้องน้ำแดงอะได้มาตอนสมัยเรียนประมาณปีหนึ่งปีสองแต่ว่าตอนนี้ Ida อยู่คอนโดใช่ไหมก็เลี้ยงได้ไม่ค่อยสะดวกเพราะที่คอนโดก็จะมีกฎว่าเขาห้ามเลี้ยงสัตว์ห้ามเลี้ยงสัตว์เลี้ยง
ทำลิงซัด
ตอนนี้ก็เอาน้ำแดงไปอยู่ที่บ้านของคุณยาย ซึ่งตอนนี้ที่บ้านของคุณยายก็จะมีซูยอนอีกหนึ่งตัว ก็คือ
สุยอ
โอ้
ซูยอน
ซูยอน
ซูยอนซึ่งเป็นซึ่งเป็นชิวาว่าเหมือนกันเออ
ซูยอนอะ ต้องเวลาเรียกซูยอนต้องแบบเบ
ซูยอน
แหม
เวซูยอนอะ
แล้วสุยอนมาไง
ซูยอนเป็นหมาของพี่แต่ว่าแค่ตอนนี้เออน้ำแดงได้มีเพื่อนเอาไปอยู่ตรงนั้น น่าจะดีกว่าอยู่กับเราไงเออได้มาเนี่ยก็คือต้องบอกว่ามีเพื่อนคนหนึ่งพอดีว่าเขาเลิกกับแฟนในช่วงนั้น
เออ
แล้วดันมีพันธะด้วยกันที่ซื้อหมามาเลี้ยงด้วยกัน ในตอนนั้นก็คือเขาก็มีปัญหาชีวิตกันอยู่แหละเราก็รู้สึกว่าแล้วหมาล่ะตอนนั้นคือเขาเกี่ยงกันแล้วว่าเอ้ยใครจะเอาหมาไปเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยจนเราก็รู้สึกว่าเออถ้าสมมติไม่รู้ว่าจะเอามาให้ใครเลี้ยงก็เอามาให้นี่ก็ได้ ช่วงนั้นอ่ะตอนที่เขาเริ่มทะเลาะกันอ่ะเขาก็เริ่มแบบเอามาฝากเราเลยนี่บอกเฮ้ยเอามาได้เลย จนครูที่คณะถามกูว่ามึงเป็นจตุจักรเหรอ เอาหมาที่ตอนนั้นยังไม่ได้เป็นหมาของตัวเองไปคณะด้วยไปเลี้ยงให้ด้วยกั้นคอกกู
อืม
จริงจังสุด
จริงจังสุดๆจนสุดท้ายไม่มีใครรับน้ำแดงไปเลี้ยงก็เลยแบบเออเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาเลี้ยงเองก็ได้
ๆเอาอยากเอานมข้าวมาด้วยนมข้าวอยู่ไหนอะ
แล้วเป็นหมาที่หน้าเหมือนไอดามมาก
ใช่ เข้าใจเขาว่าที่เขาบอกว่าสัตว์เลี้ยงจะหน้าเหมือนคนในนี้แล้วอะเหมือนเจ้าของอะเหมือนมากน้ำแดงเหมือนไนด้ามากเหมือนทุกประการ
เหมือนไหม
เหมือนหอมนินสมกับเป็นลูกแม่
ลูกแม่
ของนายนะคะ ตอนนี้มีอยู่สองตัวก็คือเป็นน้องหมาพันธุ์ปอมกับ French Bulldog คือเราอะเลี้ยงหมามาตั้งแต่เด็กไม่เคยเลี้ยงแมวเลยแบบแมวไม่เคยอยู่ในแบบ
อืมอืม เหมือนกัน
ในชีวิตอะแต่ก่อนกูกลัวแมวด้วยแบบรู้สึกว่าไม่ชอบเออจนกระทั่งมาอยู่กับนมข้าวแหละ
ใช่แต่ก่อนกูกลัวแมว ใช่ใช่
ก็เลยไม่ชอบยิ่งกว่าเดิม
เออ
ไม่แต่ก่อนกูเคยโดนแมวตะปบแล้วโดนแมวข่วนกูก็เลยไม่ไม่ชอบแมวแล้วก็กลัวแมว
เออ เหมือนกันกูก็กูก็เลยไม่ชอบ มึงอะว่าแต่ก่อนกูเลี้ยงหมาอุ้
อ่ะไปก่อนไปก่อน
ย
มาแล้ว
เริ่มเลย
กูกลับไม่ชอบแมวแล้ว
เริ่มเลย
ตัวแรกที่ที่เลี้ยงเลยจำได้ว่าชื่อทูทู
อ่ะ
ซึ่งทูทูอ่ะเป็นหมาพันธุ์พุดเดิ้ลมั้งถ้าจำไม่ผิด คืออยู่กับบ้านเรามาตั้งแต่เด็ก
แค่เพื่อนใจ
มันน่ารักมากตรงที่เหมือนมันจะคอยปกป้องเราแล้วแบบทีนี้มันก็แก่แล้วมันก็ตาย
ไปก่อน
ก็มีอีกตัวหนึ่งแต่ก่อนชื่อโอนตินคือโอนตินอ่ะเป็นหมาที่อยู่กับกูมา 18 ปี
โอ้
อายุยืนมากเลยดีปะ
อยู่นะกูสองขวบอะก็คือเสียตอนกูยี่สิบมึงกูร้องไห้เป็นแบบเหมือนตอนแรกก็จำว่าจะไม่เลี้ยงสัตว์แหละแบบรู้สึกว่ามันไม่ไหวอะมัน
โห
เวลาเออ
ผูกพันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเหมือนแม่กูบอกว่าบ้านเราต้องมีหมาแล้วบ้านเราถึงจะมีพลัง
กูชอบแม่มึงมาก
ดูดวงอะแบบบ้านมันต้องมีแบบมีสัตว์เลี้ยงเออมีหมาอะไรอย่างเงี้ยอ่ะก็เลยไปได้ไอ้สองตัวนี้มานะตัวสีขาวชื่อซันเดย์ส่วนตัวอ้วนๆชื่อลาเต้
อ่าต้องมีสัตว์เลี้ยง
และนี่ก็เป็นแมวของเราทั้งสองตัวนะคะ ชื่อนมข้าวกับน้องหอมนินนี่
นี่
อันนี้ก็จะเป็นขาวมณีที่ผสมสามสีนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นเออนั่นแหละแมวดำ
เหมือนเคี้ยวกุด
ใช่เหมือนเคี้ยวกูดกับเพลิงนวลคือสองตัวนี้นะคะ
เออใช่เหมือนเคี้ยวกุดกับ
เป็นแมวจรนมข้าวอ่ะเป็นแมวจรที่แบบ อยู่ดีก็หลงเข้ามาในตอนที่เราอะกักตัวอยู่ตอนคุณเนยติดโควิด เป็นเหตุการณ์ที่แบบงงๆ แล้วก็กักตัวอยู่แล้วก็อยู่บ้านแล้วก็ลงมาปุ๊บอยู่ดีก็มีแมวจากไหนก็ไม่รู้มาที่บ้าน ตอนนั้นอ่ะบังเอิญมากเพราะว่าจริงๆแมวตัวเนี้ยหลุดเข้ามาสักพักแล้วแต่ว่าพ่อแม่ไม่บอกเพราะรู้ว่าถ้ากูรู้ปุ๊บ กูเลี้ยงแน่
จ้ะ
แล้วคือพ่อแม่เนี่ยไม่เลี้ยงสัตว์เลยตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเลี้ยงแมวเลย แต่ว่าเคยมันมีแมวจรมาอะไรเงี้ย feel ให้อาหารอะไรเงี้ย แต่ว่าน้องก็โดนหมาแถวบ้านกัดอะไรเงี้ยก็เสียใจ
อืม
ที่สำคัญก็คือตอนนั้นอยู่บ้านเก่าไม่มีพื้นที่ในการเลี้ยงก็เกรงใจญาติๆอะไรเงี้ยพอได้มีบ้านของตัวเองก็รู้สึกว่าแบบอยากเลี้ยงสัตว์มาก แต่ก็ตั้งปณิธานไว้ตั้งแต่แรกเลยว่าฉันจะเลี้ยงแมวจรขอแมวที่หลงมาแล้วบังเอิญเจอเพราะรู้สึกว่าแบบ
อื
destiny
ม
อ่า
เออ ตั้งเป้าไว้ว่าต้องเป็นแมวที่บังเอิญเจอเท่านั้นที่จะเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ย แล้วนมข้าวคือบังเอิญจริง กูแบบถ้าเราหิวอะเอาหาลงไปหาอะไรกินได้ไหมแต่ตอนนั้นตอนตีสองกูเลยลงไปพี่ออก็เลยเปิดกล้องเพราะอยากรู้ว่าอีตู่มันจะกิบอะไรขึ้นมากิน
อ่า
แล้วพอพี่ออเปิดกล้องปุ๊บพี่ออโทรมาเธอมีแมวอยู่หน้าบ้าน กูก็เปิดปุ๊บแล้วกูก็แบบเห็นนมข้าว
เดสตินี
แล้วมันก็แบบ
มันสีเหมือนพื้นบ้าน
มันสีเหมือนพื้นบ้านตอนนั้นยังตัวเล็กอยู่ยังแบบเกือบขาว มีลายนิดนึง
อืม
อืม
ประเด็นปะคือปกติแมวมันจะกลัวคนใช่ปะถ้าแมวที่กลัวคนอ่ะมันจะหนีไปเลยแต่นมข้าวพอกูเปิดประตูปุ๊บมันร้องแล้วแบบร้องเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวแล้วกูแบบเข้ามาไหมก็เลยเปิดประตูปุ๊บแล้วมันก็เข้ามา
อืม นี่เลือกถูกบ้านตกถัง
เนี่ย
ก็เดิน
ข้าวสารเลย
สุดๆ ทุกคนพูดคำว่านมข้าวมึงเลือกบ้านได้ถูกมากเพราะว่าแบบบ้านอื่นเขาเลี้ยงหมากันหมดเลยไงแล้วอยู่ดีมันก็มาบ้านกู
เออถูกต้อง อืม
ซึ่งนมข้าวมันแมวที่กระโดดสูงไม่เป็น มันเลยกระโดดออกจากบ้านกูไม่ได้มันเลยต้องมาอยู่บ้านนี้แล้วมันก็หิวนี่ก็เลยอะเอาข้าวเอาอะไรให้มันกินสักพักก็คือมันก็ไม่ไปไหนเลย
ไม่ได้ อืม
ส่วนหอมนินก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวนะคะ ตอนนั้นมันเกิดขึ้นตอนปีใหม่แล้วคือทางบ้านอะออกไปจับฉลากที่บ้านญาติแล้วคือปล่อยนมข้าวไว้ตัวเดียว
อืม
แล้วพอเปิดกล้องอะมึง มันเหงา
มันเหงา
แล้วยิ่งแบบตอนนั้นพวกมึงอะแวะเข้ามาที่บ้านกูใช่ไหมล่ะพวกมึงก็ถ่ายรูปให้กูดูอะว่านมข้าวมันมาจ่ออยู่ตรงประตูแล้วกูก็แบบนมข้าวเหงา
อืม อืม อืม
นมข้าวต้องมีเพื่อนก็เลยโพสต์หาอุปการะแบบว่าอยากเลี้ยงแมวดำเพราะจริงๆเนี่
อยู่ตัวเดียว
อืม
ยชอบแมวดำมากๆ จริงๆอยากเลี้ยงแมวดำมาตลอด ก็เลยโพสต์ใน IG ก็เลยมีคนทักมาว่าโอเคเพิ่งมีแมวจรอะมาคลอดลูกทิ้งไว้แล้วแบบน้องหาบ้านพอดี
อืมตกถังข้าวสารอีกตัวหนึ่งเออ
ก็เลยไปรับ เออ
สุดๆ ราชินีแมวจร
จะบอกว่าไปรับหอมนินมา ตอนแรกที่ไปดูอะตัวเล็กมาก แล้วก็มี 2 ตัวเป็นเพศชาย คืออยากได้เพศชาย เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าเลี้ยงแมวคนละเพศมันจะเข้ากันได้ดีกว่า
อืม
ไม่เห็นจริงเลย
อืม
ไม่เห็นจริงเลยยังตีกันอยู่เลย
เอา
ยังตีกันอยู่เลย ตอนแรกไปจริงๆเลือกอีกหนึ่งตัว
อืม
อืม
เขาก็บอกว่าให้เว้นระยะไว้ก่อนเพราะว่าอยากฉีดวัคซีนให้ครบแล้วค่อยไปรับพอไปรับปุ๊บอีตัวที่กูเลือกอ่ะก็คือแบบซนแบบว่าแล้วเขาก็บอกว่าตัว
จนกว่า
กูแป๊บนึงนะ
นี้ซนมากเลยนะคะกูเลย
กูไม่อยากจะคิดสภาพถ้าเอาตัวนั้นมาเลย
นั่นน่ะสิ
กูเลยบอกงั้นเอาตัวนี้ก็ได้ค่ะ ก็เลยหยิบตัวนี้ขึ้นมาแทน
โอ้
นิสัยสัตว์เลี้ยง น้ำแดงคือเหมือน Ida แกะรอย Ida มาทุกอย่างขี้หนาวก็ขี้หนาวเหมือน Ida เป็นหมาที่แบบว่าอยู่ห้องแอร์แล้วก็ตัวสั่นถ้าสมมติแอร์เย็นเกินอะตัวจะสั่นแล้วก็แบบขี้อ้อนเหมือนแม่มากที่สุดแล้วก็เป็น
ที่สุด หน้าตาก็เหมือน
แล้วก็แบบมันจะเป็นจริตแบบว่าถ้าอยู่กับแม่ก็คือแบบ
เหมือนมาก เออ
ฉันอยู่กับแม่แบบ
เออ
เออ
แม่จะต้อง protect ฉันแน่นอนแบบอะไรอย่างงี้แต่ถ้าจะอยู่คนอื่น
อืม อืมเออ
ขอเล่าเลยทุกครั้งที่อีด้ามันอุ้ม
เก่ง
น้ำแดงคือ
เก่ง เก่ง
แงบ
ใส่คน
เลย
จะกัดแงบใส่ทุกคนเลย
อื่น สุดๆ แล้วประเด็นปะมันเห่าไว้เท่าไหร่นะ กัดอีด้าด้วย
เออ
คือเหมือนแบบอยากกัดกูอะแต่ไม่
แต่ว่าแต่ว่า
เออแบบว่าโมโหแอะอะไร
กล้า
กัดแขนแม่ตัวเอง
เหมือนอะ
พอไอด้ายกมาให้กูอุ้มปุ๊บเงียบ
เงียบ
เงียบเงียบแล้วแบบเป็นเด็กดีแบบ
อืม
แล้วพอกูเอาไปให้อีด้าปุ๊บ
เอ้า
เออ
กูงงมาก
งงมาก
เก่งเก่งอยู่กับแม่ไงเก่ง
ไม่ใช่แต่ว่าชีว่าว่ามันจะเป็นแบบนี้เว้ยมันแบบว่ามันจะแบบเก่งเมื่ออยู่กับเจ้าของอะ
อืม อ่ะเลี้ยงสองตัวใช่ไหมก็จะตัวเล็กก็คือปอมปอมอ่ะมีนิสัยอย่างหนึ่งคือปากมันเปาะอยู่แล้วคือมันจะเห่าในทุกสถานการณ์
อ่ะใช่ใช่
ขอให้ได้เห่าอ่ะคือไม่ว่าใครจะเดินผ่านหน้าบ้านหรือไอลาเต้จะทำอะไรก็คือขอให้เห่าขอให้ได้ฟ้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วลาเต้อ่ะ <laughs> นิสัยมันอ่ะมันน่ารัก มันเป็นหมารักบ้านมากห่วงบ้านห่วงแม่มาก
เออ อืม
ๆแบบมากที่สุดก็คือถ้าสมมติว่าแม่กูอยู่อ่ะก็แหละเก่งกับทุกคน
อืม
เก่งกับกูด้วย เพื่อนมาไม่ได้อ่ะ <laughs> อีตู่จะแวะฉี่ที่บ้านอะ
เห่าใส่กูแบบว่าอุ๊ย
กระโดดถีบใส่เยดอะ
เบอร์ กูอะบอกเลยนะว่ากูอยากเล่นกับลาเต้ลาเต้เป็นหมาดิอุ้ย
อุ้ ยโอ้
ขอโทษแทนลูกกูด้วยนะ
กูอะแบบเห็นเห็นลาเต้แล้วมันเป็นหมาพันธุ์หน้าขยำมาทุกคนเป็นหมาแบบว่าเป็นบูลด็อกแล้วอ้วนๆนะมันหน้าแบบเอออย่างเงี้ยแต่ว่าเราไม่สามารถทำได้จริงๆน้องค่อน
ใช่มันเป็นเป็นบูลด็อกไง จริง
มึงจะโดนงับหัวแน่นอน
ข้างจะ
จริง
วันนั้นกูเข้าไปปุ๊บกูอยู่ริมแบบริมบ้านเลยอะคือมันแบบ
เห่าแบบ
อย่างเงี้ย
คือเหมือนในมีมที่แบบเข้ามาจ้าหมาบ้านฉันไม่ดุ กูก็ไม่เข้าใจว่ามันไปเสียนิสัยตอนไหน จ้างครูมาสอนด้วยนะ ฟังครูแค่คนเดียว
ไม่ฟังมึง
กูว่ามันฉลาดเว้ยเออมันฉลาด
มันเป็นหมาฉลาดแต่ฉลาดแกมโกงอ่ะ
เพราะถ้าอยู่กับหมาม้ามันก็เป็นเด็กน่ารักปะ
ที่สุด
เออเห็นปะ
กูกอดแม่กูอย่างเงี้ย กูจะโดนกัด
มันไม่อยากมีมึงเป็นพี่ไง
อืมแล้วกูเป็นเจ้าของมันนะกูเป็นคนเลือกมันเองว่าเอาตัวนี้
เออ
มันยังไม่ชอบกูขนาดนี้
อืมน้อง
เออ
แต่น้องตอนเด็กๆกูเข้าใจว่าทำไมมึงเลือกน่ารักมาก
แต่ว่า ใช่ คือถ้าแต่ว่าถ้าแม่กูไม่อยู่บ้านอะเท่านั้นแหละมันจะน่ารักกับทุกคนมึง
ของกูเหรอ นมข้าวคือคุณหนู คือลูกแบบราชนิกูล
ลูกคุณลูกคุณหนูดิโอ
คือนมข้าวเป็นแมวจรที่ดัดจริต มาวันแรกคืออ้อนสักพักเริ่มแบบเริ่มหยิ่งแต่มันเป็นเด็กดีนะไม่กัดไม่งับ
ดื้อไหมไม่ดื้อ
คือมันจะงับเฉพาะตอนที่แบบคนไปกวนตีนมันอะแต่แบบถ้าปกติอะมันจะชอบแบบติดคนมาก ฉันขออยู่ในห้องที่มีเธอนะ แต่เธออย่ามาแตะตัวฉัน
อืม
อืม
ฉันขอนั่งอยู่ตรงนี้ แต่อย่ามาแตะตัวกู
เออ
อืม
ถ้าแตะปุ๊บกูเดินออก
เออ
แล้วคือมันน่ารักมากตรงที่ว่าก่อนอันเนี้ยก่อนที่จะมีหอมนี่มันเหงาใช่ปะล่ะแล้วเวลาที่แบบพี่ออสอะมันจะตื่นก่อนแล้วไปกินข้าวคือนมข้าวก็จะนอนด้วยใช่ไหมพอพี่ออสลงไปกินข้าวปุ๊บมันจะเดินมาที่หน้าห้องแล้วร้องเรียกกู
อืม
ขอแค่ให้กูอะลงไปอยู่กับพี่ออสอะมันจะหยุดทำไมพ่อแม่ไม่อยู่ด้วยกันคะคุณพ่อคุณแม่จะต้องลงมากินข้าวด้วยกันนะคะ
อืม
นมข้าวก็จะเป็นแมวแบบว่าแพ้ฝุ่น มีช่วงหนึ่งตาบวมตกใจมากว่าเป็นอะไรไปหาหมอปุ๊บหมอบอกว่าน้องแพ้ฝุ่นค่ะ
อือหือเป็นแมวจรจริงปะเนี่ย
แต่เป็นแมวจร
เพราะว่าก่อนอันเนี้ยจะปล่อยให้นมข้าวออกมาเดินข้างนอกบ้านแบบในตรงสวนอะไรเงี้ยให้เขาแบบได้วิ่งเล่นกับคุณตาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็คือโดนโคลนโดนยาไม่ได้
อืม ไม่ได้ขอคันนึงเฟนก็เป็นเฟน
อ่า
หรอ
เอาเหรอ
กินอะไรผิดนิดนึงอ่ะไม่ได้เลยเอาจริงๆแล้วมันอะก็เป็นหมาที่พันธุ์ผสมเว้ยอ่อนแอ
อืม
อืมอืม
ง่ายกินนิดนึงคือท้องเสียนิดนึงคืออ้วก
ก็ไม่มีอะไรแล้วนมข้าวก็จะประมาณนี้เป็นเด็กแบบว่าเด็กดีเด็กน่ารักอะไรอย่างเงี้ยนิ่งๆยิงๆส่วนหอมนินก็คือเพิ่งมาก็คือซนมากอ้อนมากหัวเนี่ยแทบจะสิงเข้าไปอยู่ที่ขากูแล้วแล้วมันอยู่เป็นคือนมข้าวจะเป็นไม่ชอบเสียงดังสมมติว่าเรามาปาร์ตี้กันนมข้าวก็จะมาปีกวิเวกอยู่ชั้นบน
อืม
แต่หอมนินก็คือฉันจะอยู่กับพวกเธอจ้ะ
อืม
เป็นแบบเด็ก
จอย
แต่วิ่งวิ่งหน้าบ้านครัวหน้าบ้านครัวหน้าบ้านครัวอย่างนั้นนะวิ่ง
ซอย
คือเนี่ยคือแบบโยแล้วนี่ก็เสียงเด็กวัด
อย่างเงี้ย เออจริง
มันชอบให้คนเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เล็งนมข้าว
ตอนแรกตกใจมากเพราะว่านมข้าวอ่ะขู่สัตว์ทุกตัว นมข้าวไม่จอยกับแมวตัวอื่นเลยแต่ว่าเอาหอมนินมากลายเป็นว่านมข้าวอ่ะเลี้ยงให้หอมนินก็คือแรกๆก็ขู่นะก็ปรับแบบให้เขาแยกกันก่อนให้แบบชินกลิ่นกันอะไรอย่างเงี้ยพอชินกลิ่นปุ๊บนมข้าวเลียตัดไปที่หอมนินเหมือนหอมนินมันโตมากับเด็กผู้ชาย
อืม โย
อีกตัวหนึ่ง
โยเป็นอีกเสียงจากเด็กวัด
มันโตมาแบบเด็กวัดนะมึงเข้าใจว่ามันก็จะมีความเล่นแรงอ่ะ
อืม
เออแล้วคือนมข้าวมันแบบมันไม่เล่นแรงเลย แต่ว่าหอมนินมันจะเล่นแรงขี่พี่ไปงับคอพี่อะไรอย่างเงี้ยพอนมข้าวเริ่มสนุกแล้วเดี๋ยวกูเล่นกลับขู่เขาหอมนินเป็นไรลูก
อืม ไม่เล่น
เรื่องตลกของเรากับสัตว์เลี้ยง
หูเยอะอะเยอะ
จริงเหรอ
เยอะมาก ครั้งหนึ่งที่พาที่พาน้ำแดงอะไปมหาลัยใช่ปะแล้วมันมีเพื่อนที่เป็นอิสลาม สิ่งที่น้ำแดงทำคือ ไล่งับเพื่อนคนที่เป็นอิสลาม โดยที่ทั้งเพื่อนอะอยู่ทั้งคณะเลยแต่ว่าไม่วิ่งไล่ใครแล้วน้ำแดงวิ่งไล่เพราะอยากเล่นกับมูมูเพื่อนกู
มัน อืม
อ๋อมูมู
เออแล้วมันอยากเล่นอยากเล่นด้วยมากก็วิ่งแบบงับงับงับไล่อย่างเงี้ย
แล้วเพื่อนมันก็วิ่งหนีเหรอ
วิ่งหนีเพราะมันบอกว่าไอ้อยากมาใกล้ค่ะโดนตัวไม่ได้ค่ะอย่างเงี้ยแล้วก็แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือช่วงที่ Ida มาอยู่คอนโดใช่ไหมน้ำแดงมันติด Ida มาก น้ำแดงก็จะต้องนอนแบบว่านอนอยู่ใกล้ๆ
เยอะเพื่อนขับนำไปแล้ว
เออคือน้ำแดงอะต้องมานอนใกล้ๆ Ida ตลอดอะถ้าสมมติมีใครที่แบบว่ามานอนกับ Ida ที่นอกเหนือจากตัว Ida คนเดียวอย่างเงี้ยมันก็จะนอนขั้นกลาง หรือแบบอย่ามายุ่งกับแม่ฉันมันมีแบบอะสมมติเอาน้ำแดงอะลงลงพื้นใช่ไหมแบบอะน้ำแดงอยู่ข้างล่างแป๊บนึงนะลูกแม่ขออยู่ข้างบนแป๊บนึง
เออ
น้ำแดงก็จะแบบว่าได้ยินเสียงร้องหรืออะไรเงี้ย ก็จะแบบโฮ้ย แม่เป็นอะไรแม่เป็นอะไรคิดว่าแม่เจ็บ
แม่เจ็บแม่เจ็บแม่โดนทำร้ายร่างกาย
คิดว่าแม่เจ็บโดนทำลายร่างกายแม่ไม่ได้เจ็บ
แม่ไม่ได้เจ็บลูก เสียว
แม่ไม่ได้เจ็บแม่ไม่รู้จะบอกหนูให้เข้าใจยังไงจริงๆมันมีเหตุการณ์หนึ่งที่แบบว่า
เออ
ก็คือต้องเอามันไว้ข้างบนนั่นแหละมึงแต่เสร็จแล้วเหมือนก็เกรงใจอ่ะเออแต่ก็แบบเออมันมาแล้วเนาะอะไรอย่างเงี้ยกูก็ต้องเอามันไว้บนหมอนอะแล้วก็นั่งนั่งมองหน้า
นั่งมองหน้า
คือขำก็ขำอะแต่แบบว่าจังหวะนั้นมันก็คือแบบ
เราต้องปฏิบัติภารกิจให้ดีที่สุด
เราต้องทำต่อเออมันต้องไปต่ออะไรอย่างเงี้ย เออ น้ำแดงเป็นเพศเมียแล้วซึ่งเพศเมียปกติแล้วมันจะไม่ค่อยตุ๋ยตุ๊กตา แต่หลังจากนั้นเหมือนมันเห็นอะ
นะ
แล้วมันก็ไปตุ๋ยตุ๊กตาแล้วกูก็ช็อกมากว่าแบบเพศเมียตุ๋ยตุ๊กตาด้วยเหรอ เข้าใจปะทำไมน้ำแดงถึงตุ๋ยตุ๊กตายังไม่เข้าใจจนถึงทุกวันนี้อะแต่หลังจากวันนั้นอะ
ไม่รู้ ก็ตุดตุ๊กตาเลย
ตุ๋ยตุ๊กตา
เอ็นดูอ่ะเรื่องตลกของกูไม่ค่อยมีมีแต่แบบมีแต่คนถามว่านมข้าวท้องหรือเปล่า
โอ้ย
โอ้ย
มึงมาเป็นเด็กพุงใหญ่มาตั้งแต่วันแรกที่กูพาไปหาหมอแล้วหมอพาไปอัลตราซาวด์เลย
น้องแค่อ้วน ว่าท้องหรือเปล่า
พอหมอสงสัยว่าน้องท้องหรือเปล่า
แรงมาก
คือมันเป็นเด็กอ้วนนะมึงแล้วหมอมาอัลตราซาวด์อ่ะ แล้วบอกว่าน้องไม่ได้ท้องนะน้องแค่อ้วนค่ะ
น้องอ้วน
เสีย self เลยเอาแล้วของซันเดย์อาราเต้อะ
หมดแล้วเหรอ ของลาเต้ก่อนละกัน ไอ้ลาเต้มันเป็นหมาดุมากมึง เวลากูจูงไปข้างนอก แต่ถ้าอยู่นอกบ้านมันจะไม่เห่าพำเพรื่อ มันก็จะไม่ทำอะไรถ้ามันไม่มีคนเข้ามาอะไรเงี้ย มันก็ไปดมดมขาคนอื่นอะไรเงี้ย กูต้องดึงเอาไว้ตลอดเวลาต้องห้ามชะล่าใจ กูก็กลัวว่ามันจะไปกัดใครเหมือนกันอะไรเงี้ย แต่มันน่ารักถ้าสมมติอยู่นอกบ้านมันจะเหมือนไม่ได้อยู่บ้านตัวเองก็ไม่ห่วงแล้วอะไรเงี้ย
อืม
ก็คือพาไปเดินนอกบ้านได้ปกติ ถ้าสมมติจะมีคนที่จะยื่นมือมาเล่นแล้ว กูก็จะแบบว่า อย่าค่ะ <laughs> ไปเซ็นทรัลอีสต์วิวกูก็พามันไปเดินปกติแล้วมีหมาหมาตัวอื่น คู่คู่กันแบบทะเลาะกันอยู่
คู่
หมากูยืนดูเออเอือกหมากูเป็นตัวที่ยืนดูอ้วก กูแบบเจ็บศักดิ์ศรีมาก <laughs> เป็นหมาดุตั้งนาน ยืนดูคนอื่นทะเลาะกันยืนอย่างเงี้ยเออส่วนซันเดย์ก็จะเป็นหมาที่ไม่อยากอยู่บ้านอ่ะมึงเปิดประตูได้ตอนไหนอ่ะวิ่ง
วิ่งเลย
คือวิ่งหนีออกจากบ้านตลอดเวลาแล้วก็หาทางกลับบ้านไม่ได้ แต่ว่าจะไปตามได้เพราะมันจะอยู่หน้าบ้านสาว
อ่า
มันจะมีสาวตัวหนึ่งในหมู่บ้านน้องน้ำตาลแต่น้องน้ำตาลเขาไม่ค่อยชอบซันเดย์คือไปเฝ้าหน้าบ้านทุกวันแล้วก็จะไปนั่ง
รักเขาข้างเดียว
จริงรักเขาข้างเดียว
เริ่มจากคนเลี้ยงแมวเหรอ อะไรที่มันต่างปกติ
อุ้ยน่าเกลียดอ่ะ
เนี่ยทุกคนมันเป็นอย่างเงี้ย มันอยู่เป็นไหมล่ะดูดิ
โอ้ยนอนเลยทำมา
ก็คือข้อดีของการเลี้ยงแมวนะคะ ก็คือหนึ่งแมวมันจะอยู่ได้ด้วยตัวเองคือมันจะไม่ต้องเล่นกับมันมาก
อืม
จะมีเล่นบ้างแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วแมว จะรักสันโดษไม่รู้เป็นทุกตัวหรือเปล่านะ แต่ว่าจากประสบการณ์ปล่อยไปเลย
อืม
เรียกว่าเหมาะกับคนที่มีโลกส่วนตัวสูง แมวอะตอบโจทย์เพราะว่าแมวมันจะเป็นแค่เนี้ยอย่างมากสุดมันก็จะแค่แบบมาอ้อนมาคอเคลียร์อย่างมากสุดก็เกาๆแล้วมันก็จะแบบเล่นเล่นเล่นตะกุย
อืม
แล้วบางทีมันก็เล่นอะไรของมันเองได้ มันปัดอะไรของมันเองสนุกอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยเลี้ยงแมวก็คือก็วางอาหารไว้ให้เป็นเวลามีที่อึที่ฉี่แล้วมันก็อึฉี่เป็นที่เหมือนมันจะฉลาดว่าแบบใครที่ควรเล่นด้วยใครที่ไม่ควรเล่นด้วย
อืม
เพราะว่าอย่างเนี้ยแม่ไม่ไม่ชอบแมวเลย
อืม
นมข้าวคือไม่ยุ่งกับแม่เลย คือนมข้าวจะไปนั่งข้างๆแม่ แต่ว่าจะไม่ไปคอเคลียร์ซึ่งแม่ก็เลยรักนมข้าวสุดๆแต่หอมนี่ยังไม่รู้
มีนี่เอง
พ่อกับแม่คือรักนมข้าวอะหอมเนียนสุด
อืมที่รู้สึกว่าคนเลี้ยงหมาอาจจะต้องแบบมีเวลานิดนึง ต้องการความใส่ใจเป็นอืม
สุด
แล้วเขาก็แบบต้องการให้คนเล่นด้วย ต้องการแบบความรักอะไรอย่างเงี้ย
ๆใช่หมากูอย่างเงี้ยถ้าเป็นไอตัวเล็กมันก็จะแอบอยู่ได้ด้วยตัวเองเหมือนกันมันไม่ได้ชอบอยู่บ้านอยู่แล้วมันมันอยากออกท่องโลกตลอดเวลาไปคุยกับหลายคนที่เลี้ยงเฟนมาเขาบอกว่าเฟนนะมันจะขี้น้อยใจเรียกร้องความสนใจอ่ะเพราะ
ๆอืม อืม
อ่า
ว่ายิ่งมาอยู่ด้วยกันสองตัวเหมือนมันจะรู้สึกว่าซันเดย์ปอมอ่ะแบบมันอุ้มง่ายกว่ามันหยิบ
อืม
อ่า
ง่ายกว่ามันแบบคนเล่นง่ายกว่าอะไรเงี้ยถ้ากูนั่งอยู่ตรงไหนอ่ะเฟนเงี้ยมันก็จะเดินมาแล้วก็แบบนั่งแบบขอขอให้ได้แบบอย่างเงี้ยแล้วก็หรือว่าขอให้เราตูดแบบอย่างเงี้ย
น่ารัก
เออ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 
คือแปะขากูอยู่อย่างเงี้ยมึงแอบเรียกร้องความสนใจเยอะแล้วเราต้องแบบให้แบบให้ให้จนมัน
เออ
อืม
รู้ว่าแบบเออมันได้รับอ่ะอืม
เหมือนน้ำแดงน้ำแดงก็เป็นอะไรที่แบบขอหยุดหน่อยได้ไหมจ๊ะขอแตะหน่อยขอมีแบบร่างกายโดนตัวกันหน่อยได้ไหมจ๊ะหรือตัวเวลาขี้ขี้ปุ๊บเปิดประตูต้องแบบขอเห็นหน้าหน่อยได้ไหมจ๊ะแบบว่าไม่อยากไกลกันเลยอะไรอย่างเงี้ยตอนเนี้ยที่เอาไปอยู่กับสุยอนอะพอมีเพื่อนปุ๊บเขาก็จะอยู่กันได้แล้ว
อืม
แต่ตอนที่เขาอยู่ตัวเดียวอะไม่ได้เลยจ้าอยู่ห้องไม่ได้เลยจ้ากูโดนปรับไปแล้วจ้านิตยาก็เลยต้องเอาไปอยู่ที่อื่นเลย มันก็เป็นกฎของสถานที่นั้นๆอยู่แล้ว เราก็ไม่ควรไปไอ้นี่แหละ จริง ๆแล้ว
ก็ตอนแรกก็คือพยายามลองแกล้งๆดูเผื่อฟลุกสรุปก็คือโดนเพื่อนสาปไม่พอโดนนิติ
หนักกว่าเดิม
โดนนิติปรับไปด้วยนะจ๊ะ
ปรับไปเลย ถ้าใครที่อยากเลี้ยงสัตว์ในคอนโดก็
หาคอนโด
หาคอนโดที่เขาอนุญาตไปเลย
หาคอนโดที่เลี้ยงได้
อืม
พอคอนโดที่เขาไม่ได้ให้เลี้ยงอ่ะเขาก็คงเป็นกฎของเขาแล้วเราก็รู้สึกว่าคนที่ไปอยู่คอนโดนั้นเขาก็คงคาดหวังว่าเขาจะไม่เจอ
อืม ใช่ อืม
อืมอืม
ไม่เจอสัตว์ถ้าเราไปใช้คอนโดที่เขาอนุญาตให้เลี้ยงสัตว์อ่ะมันก็จะครบเลย
บอกเลยว่าเออเป็นข้อผิดพลาดของ Ida ไม่ต้องทำตามนะ
อ๋อแล้วก็แต่อันนี้มันไม่ได้เป็นกับทุกคนมันเป็นแค่หมากูที่มันเป็นเทวดาเกินไปอันนี้คือข้อเสียกูรู้สึกหมาเป็นสัตว์ที่ฝึกง่ายแต่กูฝึกมันไม่ได้มันเสียนิสัยไปแล้วหมากูต้องใช้ช้อนป้อนข้าวไม่งั้นไม่กินต้องนั่งป้อนทีละเม็ดเอาช้อนเข้าไปอย่างนี้
เออ
เออเลิศ
เอ้ยเอ้ยอย่างงี้ถ้าสมมติว่าไม่กินเหลือแบบช้อนสุดท้ายแล้วทุกคนต้องมาแบบซันเดย์เก่งมากซันเดย์เก่งมาก
เคย
เลิศว่ะเฮียอยากเกิดเป็นหมาบ้านมึงจริงๆนะหรือจริงๆแล้วมันอาจจะต้องเกิดมาเป็นมึง
อ๋อกูไปแย่งมันเกิด
แต่มึงไปแย่งร่างมัน
แต่มึงไปแย่งมันเกิด
มันเลยไม่ชอบมันเลยไม่ชอบมึงชิงหมาเกิด
กูแย่ง กูชิงมาเกิดของจริง
จริง
กูเอง
กูคิดว่ามันอยู่กับตัวแล้ว ตอนนี้กูว่าไม่ใช่แค่หมาและแมวแล้วมันน่าจะขึ้นอยู่กับ
กูว่ามันอยู่ที่การเลี้ยงดูเออ
เออการเลี้ยงดูแล้วเพราะว่าหมากูอะจะฟังต่อเมื่ออยู่แค่ในพื้นที่เหมือนกันแต่ถ้าเมื่อไหร่ได้ท่องสู่โลกกว้างแล้วก็น้ำแดง
ถ้าไม่พร้อมที่จะแบบรับการสูญเสียก็ไม่ต้องเลี้ยงดีกว่า เพราะว่าจะบอกว่าตอนแรกอะไม่กล้าเลี้ยงเพราะว่าแบบนี้เหมือนกันเพราะว่ากลัวผูกพันแล้วก็กลัวว่าวันหนึ่งมันตายแล้วจะเสียใจ แต่ว่าพอได้เลี้ยงอะมันให้ความสุขจริง ๆ ความสุขมันเยอะคือวันที่เขาจากไปเราอาจจะเสียใจแหละแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันมีความทรงจำที่ดีตอนอยู่กับเขา
มันมีอยู่จริงอะแบบเออความทรงจำกับความสุขงั้นมันมันแต่ต้องได้มันก็มีอยู่จริง
เออ
ใช่ใช
แบบ
่
มันฮีลใจได้ดีมากจำได้เลยวันที่เราเจอปัญหาหนักๆอะเราน้ำแดงเห็นนี่นั่งร้องไห้น้ำแดงก็มาแบบ
จริง
อืม
มาเลียน้ำตามึงคือหมามันแบบมันคงไม่รู้จะเช็ดน้ำตาให้เรายังไงอะได้ความรู้สึกว่าเออต่อให้ไม่มีใครในวันนี้ที่มาปลอบเราก็ยังมีหมา
อืม
อืม
เราแล้วมันหลายรอบกูสังเกตหลายรอบแล้วน้ำแดงไม่อยากให้แบบร้องไห้
อืม
ถ้าเห็นว่าร้องไห้น้ำแดงจะเข้ามาแล้วก็แบบอ้อน
อืมก็คือกูก็เคยแกล้งร้องไห้ ตอนนั้นแบบอยู่บนเตียงแล้วก็แบบ <laughs> เฮ้ อย่างนี้ใส่นมข้าวแล้วมันก็เดินมาแล้วมันก็แบบ
อืม เออ
เออ
เอามือมาแตะๆหน้าอะไรอย่างเงี้ยก็คือเราอยากจะแนะนำว่าถ้าสมมติว่าใครที่แบบอาจจะไม่ได้ปัญหาอะไรมาก
เออ มัน
แล้วก็ไม่ได้ชอบสัตว์ขนาดนั้น ก็ไม่ต้องเลี้ยงก็ได้แต่ว่าถ้ารู้สึกว่าเป็นคนชอบสัตว์แต่กลัวการสูญเสียลองชั่งน้ำหนักดูว่าแบบเรากลัวขนาดนั้นหรือเปล่า
ก็ไม่เป็นไรไม่ต้องเลี้ยง
ถ้าเรากลัวมากๆแบบโอ้เราอาจจะกลายเป็นซึมเศร้าไปเลยก็ไม่เป็นไรไม่ต้องเลี้ยงก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
เออ
อืม
แต่ว่าถ้าใครที่รู้สึกว่าจริง ๆ อยากเลี้ยงนะ แต่กลัวเราจะบอกว่าอะลองเปิดใจดู
อืม มึงคือจริงๆแล้วกูรู้สึกว่ากูเป็นหนึ่งในคนที่ผ่านการสูญเสียแบบหมาที่อยู่กันมานานแบบ
แปด
อืม
มากๆอ่ะสิบแปดปีมันคือครึ่งเกินครึ่งชีวิตกูอีกอ่ะ
ปีอ่ะเออ นี่ ปีที่แล้วของกูด็อบบี้ก็เสียสิบปีเหมือนกัน
เออแต่กูรู้สึกว่าแบบพอผ่านมาทุกวันนี้คิดถึงมันไหมกูก็คิดถึงนะเว้ยแต่ว่า เออกู
เราจะเป็น memory ดีๆอ่ะเออ
เอเออ แบบกูก็จำได้ว่าแบบกูคิดถึงโอนตินจังเลยแบบเรียกก็มา เขาไม่ป้อนหมายถึงว่าความสุขมันมันมีอยู่จริงอ่ะมึงไม่ต้องใส่สายจูงแบบเดินออกไปไหนมันก็เดินอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ทำไมมึงดูเศร้า
เอ็นดูอ่ะ คือถึงแม้ว่าวันที่เขาจากไปเราจะเศร้าอ่ะ
ชอบเลี้ยงหมาตอนเนี้ย
แต่ว่าระยะเวลาที่เขาอยู่อะมันทำให้เรามีความสุขขึ้นจริงๆแล้วเราก็ทำให้เขามีความสุขเหมือนกันอะไรเงี้ย
เออ ใช่มันแบบ เออจริงตอนนั้นกูปลอบใจตัวเองด้วยกันบอกว่าเออแบบมันไม่ลำบากแล้วว่ามึงแบบหมายถึงว่าอยู่ตรงนี้ตอนนั้นมันป่วยอะไรเงี้ยเออน้องไปวิ่งเล่นบนดาวหมาแล้ว
อืม ใช่ แล้วสุดท้ายตอนที่เขาอยู่กับเราเราดูแลเขาดีที่สุดแล้วเขามีความสุขมากเพราะว่าเราคือโลกทั้งใบของเขา
เออ
ๆใช่
ใช่นั่นแหละ
พยายามบอกหอมเนนว่าเธอช่วยดูนมข้าวหน่อยว่ามันเรียบร้อยก็ทำตามพี่หน่อยจ้า ส่วนนมข้าวก็อยากจะบอกว่าแหมโตมาแล้วหยิ่งเลยนะมึง
ไม่เหมือนตอนหลอกเข้าบ้านกูเลยนะ
ตอนเข้าบ้านกูเนี่ยทำตัวดีนะ ตอนนี้เล็กไม่หันเลยนะ แต่ก็รักแมวอ่ะ รักเขาเหมือนลูกคือมันเหมือนลูกจริงมึงตอนเนี้ยมันคือแบบโซ่ทองคล้องใจของกูกับพี่ออส
จริง
บ้านนี้เขามีลูกแม่ลูกพ่อ
เพราะว่าพี่ออสชอบนอนกอดนมข้าว กูก็เลยต้องเอาหอมนินมากอดเดี๋ยวหอมนินเสียใจ
ส่วนของไนท์หรอ กูแอบคิดว่าหมากูอะมันรู้เรื่องมึง เพราะว่าตอนนั้นอะมันยังเด็กอยู่แล้วกูไปดูจอห์นวิกสามมาแล้วจอห์นวิกสามอะมันมีหมาที่แบบเขาสั่งแล้วไปกัดได้อะแล้วกูก็อินกูกลับมาพูดกับมันว่าเดี๋ยวฉันจะเลี้ยงเธอให้เป็นหมาแบบจอห์นวิกกูก็เลยคิดว่ามันอะน่าจะฟังกูรู้เรื่องอะตอนนั้น
ขอจับหน่อยก็ไม่ได้
ก็อยากจะบอกว่าฉันเป็นคนเลือกเธอออกมานะทำตัวให้มันดีๆหน่อยอย่างเงี้ย <laughs> ไม่ใช่ก็จะบอกว่าอยากให้มันอยู่กับเรานานๆนะก็พยายามดูแลสุขภาพมันให้ดีที่สุด ลดความเป็นเทวดาของมึงนิดนึง <laughs> ก็ลดความดื้อลดความหยิ่งพยองลดความดุนิดนึงเพื่อนอยากเล่นด้วยเยอะมาก ทุกคนบอกว่าเอาไปทำหมันแล้วมันจะดุน้อยลง
ก็ยัง
ไม่
ไม่
มึงแต่หอมนินจับให้ทำอะไรมันก็
ดูดิอ่ะอันนี้ทุกคนขอความช่วยเหลือนะแบบว่าทำยังไงให้หอมนี้เลิกเงียบแงบพี่หนมข้าว คือมันไม่ได้ดุมันไม่ได้อะไรแต่มันมันเล่น
เล่นแรง
แล้วมันเล่นไม่รู้เรื่องไปเล่นแบบแงบแงบแล้วนมข้าวก็รำคาญทำไงอะ
อืม ส่วนไหนนะอยากบอกน้ำแดงว่าไม่ใช่มารักนะที่ให้ไปอยู่กับสุยอนกับบ้านตรงนั้นแล้วที่แบบเหมือนแบบเราก็ไม่ค่อยได้ไปหาหรือแบบเอามาเล่นได้ทีก็แบบแป๊บๆอะไรอย่างเงี้ยเออเดี๋ยวรอแบบพร้อมกว่านี้ก็คงได้อยู่ด้วยกันนานๆแล้วกลัวเข้าใจว่าทิ้งแต่ว่าไม่ได้ทิ้งจริงแบบว่าเออเราก็แบบทำงานส่งเงินให้เนี่ยกูทำงานส่งเงินให้หมา
อืม
จริงจังเลยเออ
แล้วคือทุกวันนี้เวลามีคนถามว่าอยากมีลูกไหมกูบอกเลยว่ามีแล้วชื่อนมข้าวก็หอมนิน
จบ
กูก็คิดว่าหมาแมวสัตว์เลี้ยงมันเป็นสิ่งที่แบบเยียวยาจิตใจแก้เหงาแบบสุดๆ
อืม
แต่ว่าเราต้องมีเวลาให้มันเหมือนกันเพราะว่ามันก็อาจจะขี้เหงา
สุดท้ายเนี้จะบอกนะคะ ทุกคนว่าถ้าใครที่อยากจะรับแมวหรือว่ารับหมามาเลี้ยง เงินต้องถึงนะคะ
เออ จริง
ใช่ เพราะว่าไม่ใช่ว่าแบบบางคนแบบเอาเขามาเลี้ยงแล้วก็สักแต่ว่าแบบฉันอยากเลี้ยงอย่างเดียวอะไรเงี้ยเราก็เอาเขามาลำบากอะไรเงี้ย
เวลาด้วย
ก็เลยรู้สึกว่าแบบการที่จะเลี้ยงสัตว์อะนอกจากความรักมันต้องมีเม็ดเงิน
อืม ความความรับผิดชอบ
ใช่มันต้องมีความรับผิดชอบ
อืม
เพราะว่าจริง ๆ การหาหมอครั้งหนึ่งมันก็แพงค่าอาหารอีกค่าอะไรอีกอะไรเงี้ย
อืม
เหมือนมีลูกเมื่อพร้อมอะมีสัตว์
เออ
ใช่ใช่
เลี้ยงเมื่อ
ใช่
ใช่
พร้อม
ใช่จำได้ไอ้ด้าตอนที่ต้องเอาน้ำแดงไปอยู่ที่บ้านแล้วที่ร้องไห้เพราะเนี่ยก็โทษตัวเองเหมือนกันว่าตัวเองยังไม่ได้พร้อมที่จะเลี้ยงสัตว์ขนาดนั้นแล้วเอาเขามาแล้วนี่รู้สึกผิดในการที่แบบรับผิดชอบชีวิตน้ำแดงได้ไม่ดีมากๆเลยนะแต่ก็รู้สึกว่าเออที่ผ่านมาก็ทำดีที่สุดแล้วเหมือนกันในการเลี้ยง่ดูน้ำแดง
ใช่ อืม ใช
แล้วก็ choice ที่เอาน้ำแดงไปอยู่ที่บ้านก็คือหนึ่งมีคนดูแลอยู่กับน้ำแดงตลอด แล้วก็น้ำแดงมีเพื่อนมีพื้นที่วิ่งอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเออเป็น choice ที่ดีที่สุดแล้วใน
อืมไม่แล้วตอนนั้นไม่มีใครอุปการะน้ำแดงแล้ว มึงเลยต้องทำแบบนั้น
ใช่ใช่แล้วที่เขาจะเลิกกับแฟนอะไม่มีใครเอาไปเลยเรากลัวอย่างนั้นเลยอะว่าเขาจะเอาหมาไปปล่อย
อืม
แล้วมันชีวาว่ามึงตอนนั้นน้ำแดงตัวเท่าโทรศัพท์อะตัวเท่านี้เลย
โอ้โหเล็กมาก
ก็เลยเอามาเลี้ยงเองดีกว่าใช่
อืม
ก็เหตุผลที่ไนท์กับ Ida ไม่ได้เอาหมามา เพราะว่าอย่างของ Ida อยู่ไกลเนาะ
กว่าจะเอามาไปกลับก็คือค่อนข้างที่น้องจะอยู่ไกลบวกกับ แล้วถ้าสมมติมาเจอกับแมวด้วย
เออ เจ้าที่บ้านนี้เขาก็แรงด้วย
ใช
เขา
แล้วก็
่
ค่อนข้างจะห่วงอยู่
แล้วก็หมากูไม่น่าจะมาอยู่กับทุกคนได้
โอ้โห
อาจจะอ้วกอาจจะ
คลิปนี้ก็คือติด TW
แต่เดี๋ยวเรา
โอ้ยมึงแต่หมากูกูพูดแต่มันดูไม่ดีเลยอ่ะมัน
แต่มันน่ารัก
มันน่ารักบทที่มันแบบมันอ้อนดีกับคนในบ้านอ่ะ
มันน่ารัก
คือมันดีมากจริง
เออ
ๆ แบบมันห่วงบ้านอ่ะมึงกูเข้าใจเลยแบบ แค่ไปรษณีย์มามันก็กลัวว่าเป็นโจรแล้ว
มันรักบ้านมากจริงๆกูแค่อยากเข้าไปฉี่เฉยๆแค่นั้นเอง
เออมันรักมากคือมันแบบ อืมเออใช่
กูแค่ปวดฉี่ทำไมต้อง
คือการเพื่อนไปบ้านไหนคือเรื่องใหญ่ต้องโทรตั้งแต่ปากซอยว่าป่าม้า
ใช่ เพื่อนกำลังมาละ
เนยมาแล้วนะ
ใช่นี่เหมือนทำงานเป็นทีมมาม้าอีกสามนาทีถึงบ้านแล้ว แม่กูก็ต้องเอามันขึ้นไปอัญเชิญเข้าห้องก่อน แล้วก็ถ้าสมมติว่าใครชอบคอนเทนต์เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงอย่างเงี้ยยังไม่หมดแค่มาแบบอวดมาพูดอวดกัน
ใช
เพราะเดี๋ยว่เราจะเอาแบบตัวแสดงมาจริง ๆเราอาจจะ
เออตอนนี้ ตอนนี้อาจจะแบบแปะรูปไว้ก่อน
เออใช่เราอาจจะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับพาหมาไปทำกิจกรรม พร้อมพร้อมเราพร้อมคน
เออ
เราจะมาป้ายยายนี่ด้วย item สำหรับสัตว์เลี้ยง
สำหรับคนแบบว่าชอบเป็นฝาดนะจ๊ะ
เออใช่จ้า
เป็นอะไรอะจ๊ะ
เป็นเอาเป็นอะไรจ๊ะ
จ้าหิวยำจังเลย
อะไรอะจ๊ะ
โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่อง Friendship Hi ด้วยค่ะ บ๊ายบาย
บายบาย